คนอะไรทะเลาะกับลูกตัวเอง
อ่ะเดี๋ยว นอกจากวันนี้จะเป็นวันเกิดของอ้น แล้วเราก็ยังมีวันเกิดอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นวันเกิดคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาร่วมร้องเพลง Happy Birthday ให้คุณแม่เลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้นยังไม่จบมีอีกหนึ่งคนวันนี้ สาม เกิดสามวันเกิดเลย
ครบเลยอ่ะทีเนี้ยทีเดียวเลยทีเดียวคุ้ม
จัดงานเดียว
ให้แม่เป่านะ เสื้อไหมอะลูก ฮะ1 ขวบแล้วเราอ่ะ ฮะ จะเอาอันนี้เหรอ เนี่ยแหละ ดื่มไม่ได้ไง
สุขสันต์วันเกิดนะคะ วันนี้
คนเลย
3 คน 3 เจนเลย
ครับครับ
ถูกไหม
ตกใจมากเลยเมื่อกี้เห็นเลขแม่แล้วแบบอ๋อโหแม่
เดี๋ยวตอนนี้อ้น 26 ปีแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เรา อยากเมื่อกี้ก่อนเป่าเทียนเราอธิษฐานอะไรไหม
จริงนะ
เนี่ยจะอธิษฐานตอนนี้แหละ ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรนะครับ เมื่อกี้ก็ เห็นทุกๆคนมากันแบบนี้นะครับ ผมก็รู้สึก ดีนะครับ รู้สึกดีใจ รู้สึกว่า ได้เจอคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่มันพิเศษมากนะครับ น้อยคนนะครับที่จะเกิดวันเดียวกัน แล้วมารู้จักกัน และน้อยคนนะครับที่เป็น แม่ลูกกันแล้วจะ เกิดวันเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดของทั้ง3คนนะครับ แล้วก็หลานของผมอีก1คนนะฮะ น้องจินนี่นะครับ ก็เลี้ยงกันทีเดียวเลยนะฮะ จะได้ไม่เปลืองนะครับ นะฮะ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพ่อคุณแม่นะครับ
มา
มานั่งตรงนี้หน่อย
เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่มาให้พรลูกชายหน่อยค่ะ 26 ปีแล้ว
โอ้ ดีๆนะ อ่ะ พ่อ
สักครู่นะคะ คุณพ่ออยากอวยพรอะไรลูกชายไหมคะ
เอาแบบดีไหมไม่ดี
คุณพ่อมีให้เลือก
ก็วันนี้เป็นวันเกิดของอ้นแล้วก็แม่นะว่าพอดีพ่อก็ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่คอยดูแล ลูกชายคนที่มันดื้อๆนี่นะ
ตรงไหน
ก็ขอในวันเกิดนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่มาช่วยจัดงานให้น้องอ้นลูกชายนะครับ ก็พ่อก็ว่าตอนนี้26แล้ว ที่มันดื้อๆนั้นลดบ้าง นะ ลดบ้างตั้งใจทำงาน
แต่ตั้งใจแล้วพ่อนะ
ตั้งใจทำงาน
ดื้อนี่ยากหน่อย
ดื้อให้มันลดลงหน่อย ก็ขอให้ตั้งใจทำงานที่เขามอบหมายให้นะแล้วก็
ครับ
อะไรเดียว
เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ย วันหลังจะเขียนให้
ต้องเขียน อยากพูดเยอะๆแต่ไม่อยากพูดให้เยอะกว่านี้
อ๋อ
ก็อย่าดื้ออย่าดื้อพ่อขอ
ไม่ดื้อแล้วพ่อ
ไม่ดื้อไม่ดื้อ
นะ
ทุกปีก็ไม่ดื้อนะตอน
ไม่ดื้อ
ทุกปีก็บอกว่ารับปากพ่อว่าไม่ดื้อ
ไม่ดื้อซะหน่อย
ดื้ออยู่
เอาดื้ออยู่เหรอ อ๋อครับครับโทษทีพ่อ ผมไม่ทำอีกแล้ว
ไม่
พ่อทำผิดอะไรเนี่ย ขอบคุณมากครับพ่อ
ครับผมครับ ให้แม่อวยพรเนาะ
ไม่มีแม่ อันนี้ โอเค นี่ขนาดมีไมค์แล้วนะแม่เอาดังหน่อยมา ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวปีนี้จบแล้วแม่ นะใกล้แล้ว นะก็ นี่นะครับขอบคุณพ่อแม่นะครับที่มาหาอ้นวันนี้นะครับ ว่าจะไปหาอยู่ นะ
จริงครับ
จริงจริงจริงนะครับแต่ว่าช่วงนี้ คิวแน่นนิดนึง
ไป ไปไม่ไปหาพ่อ
แม่ นะก็ขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับที่ เลี้ยงดูผมมาจนทุกวันนี้นะครับอาจจะมีดื้อซนนิดนึง นะครับแต่อ้นก็ คิดถึง และก็ยังรักพ่อแม่ตลอดเวลานะครับเวลาขับรถกลับจากที่ทำงาน เหนื่อยๆบางครั้งผมยังร้องไห้หาพ่อหาแม่เลย จริง ไม่รู้เหมือนกันว่าเราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ
ปี
แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องก็ได้นะ ตลอดเลยเรา ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ ถึงอยู่ด้วยกัน ก็ด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายไม่ค่อยได้คุยกันเนาะคุณแม่เนาะเราจะคุยกันเยอะกว่า เวลาตังค์หมดอะไรเงี้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับวันนี้ก็ อยากจะขอขมาพ่อกับแม่นะครับก็ยังไง การกราบครั้งนี้
เป็นการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ก็ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ ขอ ให้อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย หลุดไปสักที นะ ช่วยลูกด้วย นะพ่อกับแม่ไม่รู้จะขอใครแล้ว
พ่อก็ขอให้พ้นไป
พระเพิกไปมาหมดแล้ว
เนี่ย
นะ
ป้า
เนี่ยพระอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลย
สององค์เนี่ยป้าสององค์เนี่ย
เนี่ยขอให้พ่อกับแม่ปัดมันออกไปให้หน่อย นะ
ก็ ตัดอยู่ทุกวันนี่แหละ
นะครับ โอเคครับวันนี้จะต้องขอมอบพวงมาลัยให้กับคุณพ่อคุณแม่หน่อยโอ๊ย
อันนี้มอบให้จริงๆใช่ป่ะ รักษาดูรักษา สิ่งที่อ้นขอพ่อขอให้มันพ้นไปนะเป็นสิ่งดีๆเข้ามากับในชีวิตของอ้นนะ แล้วก็พี่สัญญากับพ่อนะ สัญญานะ โอเค ครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
รถใหม่ <laughs> โอเคครับอ้นอยากร้องเพลงนะแม่ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปนั่งด้วยกันนั่งตรงนั้น
อ้นครับ
ครับ
นอกจากที่